ปีหน้าจะมีอีกไหมคะ เดี๋ยว
อะไรนะลูก
ปีหน้ามีอีกไหมคะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ได้เรียนรู้ใหม่ๆทำกิจกรรมหลายอย่าง
สนุกมาก
สนุกมากเลยค่ะสนุกมากมาก
รู้สึกดีใจ
มากค่ะแบบสบายแบบดีมากค่ะ
สนุกนะ
พอได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ
แล้วก็มีความรู้นะคะเยอะมาก หนูมีความสุข ที่นี่มันดีมากเพื่อนเยอะสนุก คุณครูก็น่ารักด้วย
ดูได้การเรียนรู้มากขึ้น เช่นท่องโลกสัตว์ท่องทั่วโลกแล้วก็ท่องท้องฟ้าค่ะมีการ ทำกิจกรรมเพื่อให้เรากล้าแสดงออกค่ะ
สถานที่หนึ่งที่ ผมชอบที่สุด
สนุกมากเลย
สนุก
สนุกดีค่ะ
ได้
ทำไม
วิ่งเล่นคุยกับเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับคนอื่น ที่นี่มันจะเน้นแต่กิจกรรม แต่ว่าที่เป็นแบบถ้าเป็นโรงเรียนมันก็จะเป็นแบบเรียนโดยตรงเลย เขาก็จะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้เรา แต่อันนี้หนูชอบ
แล้วขอหน่อยดินั่นทำ
อยากมาทุกวันเลยได้ เพื่อนใหม่แล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง
ได้ของรางวัลกลับบ้านด้วยครูใจดีมาก